ดวงไฟแห่งความบาดหมาง แห่งความแค้นของเหล่าพ่อมดแม่มดคืออำนาจที่มีอยู่จริง เวทมนต์ที่ครอบครองทุกสิ่งทุกอย่างได้คือเวทมนต์พ่อมดแม่มดแต่ละตนนั้นจึงจำเป็นต้องหาลูกศิษย์เพื่อเป็นทายาทสืบทอดเวทมนต์ต่อไปเหล่าแม่มดจะแปลงร่างเป็นผู้หญิงโฉมงามการฝึกวิชาพ่อมดแม่มดนั้นจะต้องมีความพยายามรับใช้ลุงภาคสอง เช้าแล้วโอเค วันนี้เราต้องลงไปหาคุณลุงใช่ไหม คุณลุงโพสันครับ
เฮ้ย ห้ามเรียกว่าโพสันอีกต่อไปเพราะลุงเปลี่ยนชื่อเป็นชื่อเดิมแล้ว โยมบาลเขาบอกว่าสามารถเปลี่ยนชื่อได้แต่ในบัญชีดำให้เป็นโพสัน
โอ้เดี๋ยว คุณลุงกลายเป็นชื่อแซนดี้แล้วเหรอครับ
ใช่แล้ว <laughs> โคตรดีใจเป็นบ้าเลย เออวันนี้นะลุงมีภารกิจพิเศษจะให้ทำอีกรอบหนึ่งตอนนี้คุณยายประชุบได้ย้ายมาอยู่บ้านข้างบ้านเราแล้ว
อืม ไหนครับ กลางทะเลหรือเปล่าหรือว่าอยู่ในใต้น้ำครับ
เอ้ยจะบ้าเหรอ เขาก็ต้องอยู่ในบ้านสิโอ้โห แต่ว่าจะว่าไปแล้วเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวจะไปหาดีกว่า ได้ข่าวว่าแปลงร่างกายเป็นผู้หญิงโฉมงามนมนี่เป็นนมกันเลยทีเดียวเชียวนะ
อ๋อเหรอครับ แล้วแล้ว เอ๊ะเดี๋ยว เอ๊ะผมคิดไม่ออกแป๊บนึงนะ เอ้ย คุณลุงแซนนิดเป็นภรรยาเป็นผัวเมียภรรยากับ คุณยายประชุบไม่ใช่เหรอครับ
แน่แน่ ยังจะเสือกจำได้อีก ก็ใช่ไง ก็นั่นแหละยายแก
อ๋ออ๋ออ๋อครับครับคุณยายประชุบนี่คือยายผมใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว
อ๋อโอเคครับ อ่าแล้วคุณลุงครับ เออผมจะถามอะไรเนี่ย
เออแกจะถามอะไรก็ว่ามาสิ
อืมคุณยาย นี่ ช่างมันเลยครับผม
โอเค
อืมเอ๊ะเดี๋ยวทำไมคุณคุณลุงไม่ชื่อคุณตาเลยครับ
ก็ช่างลุงเถอะตาไม่อยากแก่ไปมากกว่านั้นคำว่าตามันแก่กว่าลุงนะจะบอกให้อุ้ย
โอเคครับได้ได้ได้ อืมงั้นบอกพิกัดมาให้ผมเลยได้ไหมครับ
เออแกก็อ่าเดินออกไปนอกบ้านนะแล้วก็ จะเอาไอ้เจ้าดำเนี่ยไปก่อนไปเอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้มีชื่อไอ้เจ้าดำหรือยัง
อ๋อยังนะครับก็เรียกเจ้าดำเหมือนเดิมครับผมก็ยังคิดชื่อไม่ได้ครับเทวดาเขายังแบบ มั่วๆกันอยู่ครับเดี๋ยวผมต้องให้เทวดาเขาคอมเมนต์กันมาแบบ เยอะๆก่อนนะครับ
อ๋อแล้วเทวดาอยู่ตรงไหนอ่ะฮะตรงไหน
ก็ก็อยู่ในหัวผมเนี่ยนะครับผมเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมตั้งชื่อได้เมื่อไหร่เดี๋ยวผมบอกอ่าคุณลุงนะครับอ่าคุณลุงครับคือยังไงนะครับพูดต่อเลยครับผม
เออแล้วก็เอาเจ้าดำเนี่ยนะ อ่าขี่ม้าไปมันมันมันใกล้นิดเดียวไม่ต้องเอาไปก็ได้นะเดินไปแล้วก็จะมีสะพานข้ามแล้วก็จะมีบ้านแม่มดแสนสวยโอ้โอ้ยายโอ้เบบี
ท่าทางจะเยอะนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวผมขอไปเดินทัวร์แป๊บหนึ่งนะครับ
เออได้ให้เวลาสักสองสามนาที
อ๋อได้ครับโอเค เฮ้ยเช้าละโอเค ดามเหมย อะไรครับ เออคือว่าตอนนี้เรายังไม่มีชื่อนายนะ อ๋อไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมก็ ชื่อใช้ชื่อนี้ไปก่อนก็ได้ครับชื่อนี้ก็พอเหมือนกันนะครับ อ๋อเหรอ งั้นก็น่ารักเหมือนกันนะเนี่ยนายนายหิวหรือเปล่าเนี่ย อ๋อไม่เป็นไรครับผมสามารถ regen เลือดตัวเองได้ครับ regen เลือดตัวเองเหรอ ทำไมถึงสามารถทำอย่างนั้นได้ล่ะ ก็คุณลุงแซนดิสนะครับผม โอเค แล้วทำไมต้องมายิ้มฟันเหลืองใส่ด้วยเนี่ย <laughs> อุ๊ยเดี๋ยวขอขี้ก่อนแป๊บนึงนะครับ อึ๊บอึ๊บอึ๊บโอ้ เออ โอ้สุดยอด อ้า โอเค โอ้ยขี้ตอนเช้านี่รู้สึกดีจริงๆเลย อืมเดี๋ยวปิดก่อนเดี๋ยวเหม็นเดี๋ยวเหม็น โอเค อ่าแล้ววันนี้นายจะไปกับเราหรือเปล่า อ๋อ ก็แล้วแต่คุณแชมป์เลยครับ อืม เหรองั้นงั้นงั้น เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเห็นแล้วนี่ไง อ๋อนี่ไงคุณบ้านคุณยายประชุบ เป็นพี่สาวแม่เราไม่ใช่เหรอวะ เอ๊ะเดี๋ยว โอ้ช่างมันเถอะ เอาเป็นว่าญาติเรานั่นแหละเอ่ม เราเห็นบ้านคุณยายประชุบแล้วอะเอาไงเดีย ก็ถ้าเห็นแล้วก็เดินไปได้เลยครับ งั้นเดี๋ยวขอไปบอก คุณลุงก่อนนะครับ โอเค ก็ อ่า คุณลุงแซนดิสครับ
อะไรเหรอ
ผมเจอบ้านแล้วครับบ้านอยู่ทางนู้น อยู่ก็ก็ไม่ไกลเท่าไหร่นะฮะแต่ว่าผมสามารถเดินไปได้
เออ แล้วก็เอ้ย หลานเอ้ย บอกให้เขามาหาลุงในคืนนี้ด้วยนะ
เออ เออเออได้ครับไม่มีปัญหาครับ
เออหลาน นายลองแปลงร่างให้ลุงดูอีกสักรอบสิเอาเป็น skeleton นะเอ้ย
โอเคได้ครับไม่มีปัญหาครับ skeleton นี่ครับอืมหน้าตาบ้องแบวนะครับ
โอ้โห สุดยอดนมนี่เป็นนม
อะไรครับคุณลุง ลามกจุกกระเปรตจริงๆเลยลุงเอ้ย
เอ้ยด่าใคร
อ๋อเปล่าครับ ผมหมายถึงว่าที่เนี่ยรกสกปรกจริงๆเลย
อ๋อแล้วไป
โอเคงั้นเดี๋ยวผมขอใช้แบทแล้วกันนะครับเพื่อ เพื่อที่จะเอ้ยไม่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 ใช้ดีกว่าผมใช้เป็นตัวละครผมธรรมดาดีกว่านะครับ
เออเอาแล้วจะใส่ชุดอย่างนี้เลยเหรอ เอาเงียบถามไม่ตอบ
อ๋อก็ก็กำลังคิดอยู่ว่าจะใส่หรือไม่ <laughs> ผมไม่ใส่ไว้ดีกว่านะจะได้ดูเหมือนเป็นพ่อมด
เอองั้นก็เอาชุดเพชรไปเก็บซะ
อ๋อได้ครับได้ได้ ไม่มีปัญหาเลย มันไม่ใช่ปัญหาสำหรับผมเลยนะครับ โอเคผมเก็บละ ชึบชึบ คุณลุงแซนดิสครับ
อะไร
ตอนนี้ผมรู้สึกว่า เอ่อลุงไม่ได้กินอะไรมาหลายวันแล้วนะครับ
ก็บอกแล้วไงว่าไม่ได้กินอะไรก็อยู่ได้
แล้วแล้วที่บอกว่า ให้คุณลุงคุณยายประชุบ มาที่บ้านตอนกลางคืนเย็นนี้คือหมายถึงอะไรครับ หมายถึงว่ามาคืนนี้ครับ
เออเรื่องของผู้ใหญ่เด็กไม่ควรรู้
อืมครับ มาฝึกวิชากันเหรอครับ
ใช่แล้วฝึกวิชาขั้นสูงกันเลยทีเดียวเชียวแหละ
โอเคครับได้ได้ได้งั้นเดี๋ยวผมไปเลยนะครับ
เออลีลาจังไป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 
โอเคครับ โอ้ดูภาพศิลปะนี่ผมรู้สึกชื่นชอบมากเลยนะเนี่ย คุณลุงครับผมถามหน่อยนี่รูปใครวาดกันเนี่ย
อ๋อ ก็ลุงวาดเองเนี่ยแหละ
โอ้โห ลุงวาดสวยมากเลยนะครับเนี่ย ฟันนี่ขาวจั๊วเลย นะครับ creeper นี่ก็หน้าตาทุเรศนะครับผม แล้วก็ตัวซอมบี้แต่เดี๋ยวดูรวมๆแล้วมีเสน่ห์นะครับ ใช่ไหมครับ
เออ
เอา มองมองอะไรมองอะไรครับเนี่ย
เออกำลังดูหัวอยู่ งวดนี้ออกอะไรวะเนี่ยนี่ พูดหลายรอบแล้วไม้นี่ ไม้นี่ไม่เห็นใช้ได้เลยเฮ้ยหน้าต่างนี่
โอ้โหคุณลุงนี่เล่นหวยเป็นด้วยเหรอครับ
เล่นโอ้โหโดนโดนแบบทุกงวดอืมโอ้โหสุดยอดเลย
ฮะอย่าบอกนะว่าขูดไม้ไอ้พวกนี้แล้วโดนอ่ะ
ใช่
โดนอะไรโอ้โหแบบ เต็งๆเลยใช่ไหมครับหมายถึงว่าเลขนี่แบบเป๊ะๆเลยใช่ไหมถูกเลยใช่ไหม
โดนแดกไอ้ไฟ
โอ้โหเกี่ยวตัวครับครับครับ <laughs> นึกว่าโดนแบบว่า โดนเลขโอ้เอา เอาเอาเข้าไปโอ้โหจะว่าไปคุณลุงแซนดิสนี่ก็ฝีมือศิลปะนี่ขั้นสูงเหมือนกันนะเนี่ย เอ๊ะเราอยู่กับเขามาตั้งแต่เด็กทำไมเราไม่รู้เลยนะเนี่ย รู้สึกแย่จัง โอเคเดี๋ยวในนี้มีอะไร สงสัยจะต้องแบบหาอาหารมาทำแล้วล่ะมั้ง อืม เตาแก๊สเหรอ เอ๊ะอยากลองใช้เตาแก๊สดูจังเลย เฮ้ย ฝนตก โอ้ my god คุณลุงครับ
อะไร
คือมันฝนตกอะครับ ผมไม่ออกไปไม่ได้กลัวไม่สบาย
ไอ้บ้าพ่อมดเขาไม่กลัวกันหรอกฝนน่ะ
เหรอครับ งั้นผมไปแล้วนะครับ
เออไปสักทีสิเฮ้ยรออะไร
ครับครับครับ อือหือโอ้ยหลบฝนก่อนชงครับอืม ดำ อะไรครับ เออเราขอหลบฝนก่อนได้ไหมอะ ครับผม เออ โอ้ สภาพอากาศในวันนี้อยู่ดีๆฝนก็ตก เอ๊ะมันจะมีอะไรหรือเปล่านะ กลัวชุดเปียกฝนจังเลยอ่ะ เอาไงดีอ่ะ ลุยฝนไปเลยเหรอ งั้นเดี๋ยวขอเป็นสเต็ปแล้วกันนะ ชึบชึบอุ้ยอุ้ยอุ้ยชึบอ้า โอ้โห อ๋อนี่ไงบ้านคุณยาย เอ้ยเดี๋ยว แสดงว่าเพิ่งมาสร้างใช่ไหมเนี่ย เพราะว่า วันนั้นเรายังไม่เห็นเลยอ่ะเอ้ยชึบชึบชึบนี่ อ่า ชึบชึบชึบโอ้ย รู้สึกหนาวจังเลยอ่ะ สั่นไปหมดแล้ว โอ้ย อึ๊บอึ๊บนี่ โอ้ นี่นี่อึ๊บปึ๊บชึบชึบชึบนี่ โอ้โห ถึงแล้ว โอ้โหไหนขอดูหน่อยสิ โอ้ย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 โอ้โหเลือด เฮ้ย คุณยายเป็นปอบหรือเปล่าเนี่ย ทำไมเลือดเยอะขนาดนี้เนี่ย หรือเมนแตก ก็ไม่น่าใช่ คุณยายน่าจะแบบหมดเมนแล้ว ไวทองอะไรประมาณนี้ โอ้โห นี่มันเหมือนหลุมฝังลงศพเลยนะเนี่ย เฮ้ เอ่อ คุณยายครับ อ้าว คุณยายครับ อะไรเหรอ โอ้โห เสียงน่ารักจังเลยอะ เอ่อ คุณยาย โอ้โห นี่คุณยายเหรอเนี่ย ทำไมหน้าตาคุณยายน่ารักจังเลยครับ อ๋อ ก็พอดีว่า ยายน่ะ แปลงร่างน่ะ ทำให้ตัวเองอ่ะดูสาวขึ้นค่ะ โอ้โห สุดยอดไปเลย แต่เสียงนี่เหมือนกระเทยไปหน่อยนะครับคุณยาย โอเค เดี๋ยวผมขอสำรวจ บ้านก่อนนะครับ อ๋อ ได้เลยค่ะ อืม เสียงคล้ายๆดำม้าผมเลยนะครับเนี่ย โอเคงั้นเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะครับ เอ๊ะเมล เมลนี่แสดงว่าต้องมี โทรเลขหรือว่าจดหมายมาแน่เลยนะครับ อ่านี่ไง อะไรเนี่ย วิทยุเหรอ โอ้ เพราะดีจังเลยอะ โอเค ปิด ปิดได้ไหมเนี่ย ปิดก่อน ปิด ปิด เอ้า อุ้ย ผมทุบอ้อ ไม่ รับไม่ได้ โอเค
หลานทำอะไรนะคะ
เออ อะไรนะครับ
อย่าอย่าไปทุบเลย เพราะว่านั่นยายก็ฟังทุกวันนะคะ
อ๋อเหรอครับ ก็อืม เดี๋ยวผมกินคุกกี้รอนะฮะ โอเคก็ อ่า คุณลุง คุณลุงแซนดิสบอกว่าให้ผมมาหาคุณยายนะครับ เพื่ออะไรก็ไม่รู้ อ้าว คุณยายเงียบทำไมครับ
อ๋อ ก็คือว่ายายอ่ะอยากจะให้ของอะไรบางอย่างนะ ก็อยากจะให้อะไรบางอย่างกับหลานบ้างนะคะ
อ๋อ ครับ ของที่ต้องให้ต้องการให้ผมนี่คืออะไรครับ
ก็เป็นวิธีการผสมยาค่ะ
อ๋อ อุ๊ย โอ้โห นมเป็นนมอย่างที่ลุงบอกจริงด้วย
อะไรเหรอคะ
อ๋อ เปล่าครับ เปล่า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  แล้วแล้วของอยู่ไหนครับ
อยู่ด้านหลังค่ะ
อ๋อ ด้านหลัง อ๋อ นี่มันที่ผสมยาใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะ เอาไว้ผสมยานะคะ เดี๋ยวคุณลุงก็คงจะบอกเคล็ดลับในการผสมยาให้ละค่ะ
อ๋อ ครับ นี่ก็คือวิธีการเป็นพ่อมดแม่มดใช่ไหมครับ ต้องผสมยาเป็นใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะ
อ๋อครับ งั้นเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะครับ ตู้เย็นมีอะไรบ้างเนี่ยผมหิวมากเลย โอ้ไม่มีอะไรเลย โอ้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 เดิน <laughs> เดินข้ามโต๊ะเหรอ โอ้โห อะไรจะเสียมารยาทขนาดนี้ เอ่อ คุณยายครับ
อะไรเหรอ นั่งก่อนสิ
โอ้โห เสียงสูงนะเนี่ย อ๋อครับ นั่งนะครับ
ก็คุณยายอยากจะบอกว่ารักหลานมากเลยนะ สิ่งที่ยายทำไปน่ะ ในตอนนั้นน่ะ ก็เพราะว่าเพื่อให้หลานน่ะได้มาอยู่กับยายที่นี่ เป็นพ่อมดแม่มดกับลุงแซนดิส
อ๋อ ครับ ก็ อ่า เออ ผมลืมบอกไปว่าคุณลุงแซนดิสอ่ะ อยากจะให้คุณยายประชุบเนี่ย ไปบ้านคุณลุงในคืนนี้ อ่า คุณยายจะว่างไปหรือเปล่าครับ
ก็ว่างไปนะ เดี๋ยวคุณยายไปเองนะคะ
โอ้ นะคะด้วย <laughs> อ๋อครับ โอเคครับ ก็ อื้อหือ ยายมีหลานสักคนไหมครับ
อ๋อ ก็มีอยู่แต่ว่าอยู่ต่างจังหวัดนะคะ
นะครับด้วย โอเคครับ ก็ไม่มีอะไรครับ ผมก็มีมาแค่นี้แหละครับผม เดี๋ยวผมกลับบ้านก่อนนะครับ
ค่ะ
เออ เออ อะไรนะครับ
ค่ะ
โอเค โอเค ก็ ก็กลับบ้านนะครับ อืม เออ คุณยายครับ ผมถามหน่อย เออ คราบเลือดนี่คือคราบอะไร
อ๋ เป็นคาดเกี่ยวกับ เอ่อสัตว์ที่มาให้ยายรักษานะคะ
โอ้ คุณยายรักษาสัตว์เหรอครับ
ค่ะ
โอ้น่ารักแถมใจดีอีกด้วยโอ้โหสมแล้วที่เป็นเมียลุงเรา เออเดี๋ยวก็เป็นญาติเรานี่หว่า
อะไรล่ะคะ
อ๋อเปล่าครับ ก็เดี๋ยวผมขอกลับบ้านก่อนนะครับ ผมรู้สึกไม่สบายแล้วเนี่ย
อ๋ออย่าตากฝนให้มากนะเพราะว่าช่วงนี้ฝนตกบ่อย บรรยากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย นะคะ ก็อยากจะบอกว่าฝนตกบ่อยกางร่มด้วย
ไม่มีร่มครับงั้นโอ้ผมฟังเสียงคุณยายแล้วปวดจิตมากขอกลับบ้านก่อนนะครับ ว้าวโอ้โหหลบฝนหลบฝนหลบฝนเอ๊ะคุณยายน่าจะเสียงเพราะกว่านี้นะเนี่ย เอ๊ะ <laughs> ทำไมรู้สึกแปลกๆจังเลยเหมือนเสียงกระเทยเลย นะคิดไปเองคนเดียวหรือเปล่าแต่ก็ช่างมันเถอะ น่ารักไปอีกแบบโอเค กลับบ้านเนี่ยอุ้ยอุ้ยหลบฝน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 ชึบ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  ชึบชึบชึบนี่ อ้าวว่าไงดำ
ครับ
เออคือว่าขอหลบฝนแป๊บนึงนะ
ครับผมได้อะไรมาบ้างเหรอครับ
อ๋อได้ bucket แล้วก็อ่าถังใส่ใส่น้ำอ่ะ นะฮะแล้วก็ที่ผสมยา
อ๋อครับดีใจด้วยนะครับผมคิดว่านั่นคือการผสมยาขั้นสูงสุดนะครับ
โอ้ผสมยาขั้นสูงสุดเลยเหรอ
ครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวเรารีบไปหาลุงดีกว่าตื่นเต้นแล้วโย่โอ้ทำไมไฟไม่ดับเนี่ยเออแปลกไปละอ๋อเวทมนต์เวทมนต์โอเค ใช่ไหม คุณลุงครับผมอ่านัดคุณยายให้แล้วนะครับคืนนี้คุณยายประชุบจะมาหาคุณลุง
โอ้ดีมากเลย ก็ไหนไหนละคลอง
อ๋อนี่ครับได้ bucket แล้วก็ที่ใส่น้ำแล้วก็ที่ผสมยา
เอองั้นวางเลย
เออ วางตรงไหนครับ
หาที่วางเลยด่วน
ๆตรงนี้ได้ไหมครับ
เออตรงไหนก็ได้เอาให้ไวเลย
ชึบ เอาชึบ ชึบ
โอ้มาวางตรงตีนทำไมเนี่ย
อ๋อโอเคโอเคโอเค
อ้าว
คุณลุง ผมเผลอทำพัง
เออไม่เป็นไรเดี๋ยวลุงเสกให้ใหม่ ไอ้เจ้าแวบ
โอ้ขอบคุณมากครับผมโอ้ ก็ <laughs> เมื่อกี้เผลอทุบไปครับ
เออวันหลังเนี่ยทำอะไรระมัดระวังด้วยเพราะว่าของพวกนี้เนี่ยมันรุนแรง คือหมายถึงว่าถ้าทุบปุ๊บหายปั๊บเลยนะ
แล้วทำเอ้าลุงมีผมทำไมต้องให้ผมไปหาคุณยายไปชุบด้วย
<laughs> ประเด็นคืออยากจะให้ร้านอะไปนัดคุณยายเขาเฉยๆนะเป็นไงคุณยายแจ่มไหม
โอ้แจ่มโบ้เลยครับแต่เสียงเหมือนกระเทยไปหน่อย
เออช่างเถอะ โอเค ก็เสียงภาคมันมีคนเดียว อะไรนะครับ เปล่าเปล่า
โอเค งั้นเดี๋ยวผมขอวางตรงนี้แล้วกันนะ
เออ ดีมาก โอ้โห รู้จักคิดนะเนี่ยเรา มีสมองกับเขาด้วยเหรอ
กวนตีนเนี่ยนะลุง <laughs> โอเค แล้วยังไงครับ
เออ นี่แหละ ก็เอาตั้งไว้ก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ย จะมาสอนวิธีการผสมยา ซึ่งต้องไปหาพวกของมาผสมน่ะ หมายถึงว่าพวกสารเคมีในการผสม แล้วก็วัตถุดิบในการผสม จะได้อ่าได้ยา อ่ะ ลองดูตัวอย่างไหมล่ะ
ไหนครับตัวอย่างอยู่ไหนครับ
อยู่ในถังเดิมน่ะ ที่หลานเอาชุดพวกนี้มาน่ะ
ชุดพวกไหนครับ
ที่หลานใส่อยู่นั่นแหละ
อ๋อ ตรงนี้ไง อ๋อ นี่ไง potion โอเค อ๋อ ยาเหรอครับ
เออ หลานลองอ่าไปกระโดด อ่า หน้า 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 หน้าระเบียง
หน้าระเบียง โอเคเหรอครับ ได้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 
เออ โดดนี่อย่าให้ถึงกระตายนะ โอเค แขนหักขาหักพอ
ว่าจะบ้าเหรอลุง <laughs> ลุงนี่รักหลานจริงๆเลย เอ้ยเขิน โอเค ตรงนี้ใช่ไหม ชึบ นี่ โอ้ โอเค โอเค ต้องโดดหลายๆครั้ง หรือไม่ก็ต้อง ชึบ นี่แน่ โดด โดด อ่ะ ตรงนี้ด้วย ชึบ นี่แน่ เอ๊ะทำไมเราไม่ตายอ่ะ โอเค แป๊บนึงนะ ชึบ นี่ อ่ะ แขนหักซะ ไหนอ่ะ ชึบ โอ้ยโห อืม ไม่สบายด้วย โอ้โห จะเป็นหวัดไหมเนี่ย ชึบ นี่ อีก เอาอีก ยังไม่สะใจพอ เอาให้กระดูกแขนหักหักหักไปเลย โอ้ย พูดอะไรของเราเนี่ย โอเค อ่า คุณลุงครับ ตอนนี้ผม อือหือ สภาพนี้ไม่รอด
เออ แล้วทีนี้ลองกินยาดู
เออ ผมขอกินคุกกี้ก่อนนะครับ โอเค แล้ว
กินยาก่อน คุกกี้ไม่ได้ช่วยอะไรหรอก
ครับผม ชึบ เฮ้ย
เห็นไหม มันจะรีเจนเลือดของหลาน
จริงดิ
จริง
โอ้ สุดยอดเลยครับ อย่างนี้ผมก็ไม่ต้องใช้อาหารสิครับ
ก็ต้องใช้อยู่ดีนั่นแหละ แต่ว่ามันใช้สำหรับการต่อสู้ เวลาเลือดเราลดอะไรประมาณนี้ มันสามารถรักษาไข้ให้หายได้ด้วย
อ๋อ ครับ เฮ้ย เฟี้ยวอ่ะ ดีใจจังเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะตื่นแต่เช้ามาเรียนนะครับ
เออ แต่ว่าต้องไปหาวัตถุดิบนะ แต่ว่าลุงจะเตรียมไว้ให้บางส่วน เราจะมาเรียนวิชาการผสมยากัน
อ๋อครับ แหม คุณลุงนี่ใจดีจริงๆเลยนะครับ ผมรักลุงนะ
เออ ลุงก็รักหลาน แต่ว่าลุงรักคุณยายมากกว่า <laughs> ดูนมมันสิ
อะไรครับ
เปล่าเปล่าลุงมโน
นมอะไรโอ้โรคจิต
อะไร
อ๋อเปล่าครับ งั้นเดี๋ยวผมขอนอนก่อนนะครับอ๋อทำไม ทำไมมันเด้งมาอย่างนั้นอ่ะ
อ๋อมันเป็นขวดไม่ใช่เหรอ มันก็ต้องลอยสิ เฮ้ย
เอ๊ะเดี๋ยว นั่นแหละครับ ชึบ ชึบ เอาเปล่าครับ ไม่มีอะไรครับ โอเค งั้นเดี๋ยวผมขอไปนอนกันนะครับ
เออ
โอเคครับ บ๊ายบายครับ ขวดมันจะรออีกนานไหมเนี่ย รำคาญมาก
เอ้ย ปล่อยมัน ฝันดีราตรีสวัสดิ์
ครับผม ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ เอา what the fuck เดี๋ยว <laughs> มันยังเช้าอยู่เลยนะลุง งั้นผมขอนอนตอนกลางคืนแล้วกันนะครับ ไม่เป็นไรเรานอนกลางวันก็ได้ <laughs>